โอ้ โห งามมากเลยค่ะคุณพ่อ
มีปลาด้วยนะ
มีปลาด้วยเหรอ โอ้ ก็อยู่นี่มันก็อยู่นี่ โอ้ภูมิใจภูมิใจเห็นไหม นี่ขอขอบคุณนะคะเจ้าของอ้อยนะสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะตอนนี้น้องกำลังงามๆเลยทุกคนหน้าเรามีมะขามเทศต้นเบลเลอร์นี่ต้นนี้มันนะต้นนี้แบบว่าต้นนี้แบบเป็นต้นใจบุญนะต้นใจบุญคืออะไรคือแบบว่าเป็นต้นที่แบบว่าหลายคนหลายหมู่บ้านนะเขาจะมาสอยต้นนี้สอยไปขายสอยไปกินกันค่ะทุกคน ว้าว โอ้ดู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 เทียบกับหน้าแม่ก้อยซะก่อนโอ้ ทุกคนโอ้ ข้าวกำลังงามเลยทุกคนโอ้ฝีมือเรา ดำนาเองค่ะทุกคน <laughs> มามามา มาเที่ยวสวนกันค่ะทุกคนนี่ว้าวมาแล้วค่ะมาแล้วทุกคน โอ้โห สวยจังเลย ค่ะเพื่อนๆเข้าสวนดีกว่า ว้าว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  โอ้ ว้าว อือหืออือหือ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆว้าว สวยจัง โอ้โหดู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 ฝีมือพ่อกุ้งตัดหญ้าซะก่อนโอ้พ่อกุ้งนี่ตัดหญ้าได้ดีมาก ตรงนั้นเป็น อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ค่ะทุกคน พาเข้าสวนเลย โอ้นี่น่าจะสัก โอ้ โอ้แตกตา แตกตาแตกหน่อแล้วอ่ะโอ้เพียบเลยอ่ะ โอ้ สวยอ่ะ มาเร็วมาเร็ว ฝีมือใครตัดหญ้าคะคุณพ่อ อะไรคะ
ข้าวที่พ่อดำเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่หู
ไปดูดิ ไปดูไปดู
ตอนนี้ พอเดือนแล้วเหรอคะ
ใช่
เดือน
เดือนสิงหาไงที่ดำ
เดือนอ๋อเราทำเดือนสิงหา
ก็อีกสองเดือน อีกสองสามเดือนก็จะ ได้เกี่ยวแล้ว
โอ้
แตกกอเลย
สวยเนาะไม่มีวัชพืชด้วยอ่ะ <laughs> ดำกันเองชมกันเอง ว้าว โอ้ โอ้ นี่ทุกคน โอ้นี่เป็นข้าวหอมมะลิค่ะเพื่อนๆว้าว มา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  ขา ถ่ายเรียวๆสดๆเลยทุกคน ไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อนะคะโอ้ โห มุมไหนก็สวยอ่ะ โอ้เห็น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 หอยเชอรี่ด้วยทุกคน โอ้ โอ้ งามมากงามมากพ่อกุ้งบอกว่าข้างล่างนะคะมีสาหร่ายแล้วก็ เลี้ยงปลาด้วยเพราะเป็นปลาอะไรคะ ปลาธรรมชาตินะ โอ้ โอ้มากดิ สวยจังเลยโอ้มีสาหร่ายมีแพลงก์ตอนเพียบเลยอ่ะ ว้าว อืม โอ้น้ำเยอะๆล้นๆเหมือนกันเนาะพ่อเนาะตอนฝนตกใช่ไหมคะ เออเหมือนเขาล้นนิดนึงเหมือนกันเนาะ
น้ำตกเต็มมาน้ำพองลงมานี่จะเห็นกอใหญ่เลย
อ๋อ
ถ้าน้ำพองลงมาจะเห็นเป็นกอใหญ่
หมายความว่าอะไรคะน้ำพองลงมา
ถ้าพองลงมาอีกสักครึ่งนึง
อ๋ออ๋อรถรถ
ข้าวเป็นกอใหญ่เลย
อืม โอ้ สวยจังเลยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ นู่นนู่นนู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นบ้านในสวนนะคะบ้านในสวนวันนี้มีอะไรในสวนเรา คราวนี้นะคะทุกคน โอ้ สวยมากเลยอ่ะ ทุกคน โอ้ งามแท้งามว่า พระแม่โพธิ์ศพคนสวย สวยจังเลย โอ้ งามมากมากมาก เราปลูกข้าวแบบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคน no no ปุ๋ยเคมีไม่ใช้สารเคมีทุกคน ข้าวเราเพราะว่า เรารู้ว่าการใช้ปุ๋ยธรรมชาติเป็นขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ดีมากๆในนานี่อะไรคะแม่ก้อยเป็นขี้หมูนะคะทุกคนแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ นักปลูกมือใหม่ก็ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เทลงไปได้เลยตอนน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้ โหสวยจัง โอ้ ว้าว <laughs> ดูดูดู ว้าว ดูเจ้าของสวนก็ภูมิใจเห็นไหมคะทุกคน ภูมิใจจัง ทุกคนมาแวะชมนะคะบ้านสวนแม่ก้อยนะบ้านสวนบ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะผลิตภัณฑ์ในสวนออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน no no ปุ๋ยเคมีตัวจริงเสียงจริงเลยนี่ ว้า สวยมากเลยค่ะคุณพ่อ นู่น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  โอ้
เขาชอบตรงมีร่มอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ต้นนี้สวยมากต้นตันหยงสวยมากเลยค่ะคุณพ่อ
มีร่มอย่างเงี้ยแล้วก็ดูข้าวเขียวๆใน่นา
นี อ้าว อืม
เห็นไหม
สวย
ข้าวนี่เขียวเลย
อ๋อ
นี่ข้าวเพิ่งได้หนึ่งเดือน
อืม เรามาเราตรงตรงนู้นเนาะที่เราหว่านแปลงนู้นเนาะแปลงนู้นหว่านนะ
ใช่อันนั้นหวานจะมันจะมีหญ้าผสมบ้าง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราดำอ่ะจะไม่มีเลยเพราะเราใช้น้ำเข้าไป
ค่ะ อืม อ๋อ น้ำช่วยกำจัดวัชพืชได้เนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็ทำให้ข้าวโตเร็วแล้วก็ดีดดีมาก
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ ปีเนี้ย
เป็นยังไง
ปีเนี้ยถ้าวันเนี้ยคือน้ำท่วมแถวนี้หมดแล้วนะ
ใช่
แต่ดูบ้านเราดิ
เดี๋ยว ไหน
ดูบ้านเราอยู่บนเนินนี่เห็นไหม
ว้าว
ยังแค่เต็มสระ
ทุกคนเดี๋ยวแม่ก้อยจะวางลิงก์คลิปที่ตอนสวนแม่ก้อยน้ำท่วมแบบท่วมทั้งสวนเลยนะเดี๋ยวจะวางลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วย คือน้ำท่วมหมดเลยอ่ะ
แต่เนี่ยวันเนี้ยเมื่อปีที่แล้วถ้าวันเนี้ยก็คือน้ำท่วมอ่ะ
ใช่ น้ำท่วมหมดเลยนะแต่เราไม่ถอดใจนะเราทำต่อนะทุกคน
คือ แต่ว่ามาปีเนี้ยเห็นไหมน้ำไม่ท่วมแล้ว
ว้าวออกแบบได้ดีมากคุณพ่อโอ้ ว้าวเห็นไหมเห็นไหมดูใกล้ๆเลยค่ะทุกคน
น้ำแค่เสมอนี่นี่นี่เสมอขอบสระนะ
อื
นี่คือเสมอขอบสระ
ม
นี่คือถือว่าเต็มสระเลย
อืม ใช่ไหมใช่ใช่คือคือตอนนี้ถ้าถ่ายข้างนอกให้เพื่อนๆเห็นจะรู้ว่าน้ำนี่ปิ่มอะไรเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกน้ำนองเต็มตลิ่งมากๆไหนคะ
ใช่ ถ้า ที่พ่อกะไว้นะถ้าท่วมหนักๆท่วมหนักๆก็คือขึ้นมาร่องเนี้ย ขึ้นมาถึงถนนตรงเนี้ยแต่ไม่ถึงบ้าน
อ๋อ ถนนตรงนี้
ถ้าท่วมหนักๆนะ
ถนนตรงนี้คือนู่นอ่าเส้นท่อ พี วี ซี สีฟ้าเนาะ ใช่ไหม
เอ่อเส้นเนี่ยเป็นเนินเนี่ย
ใช่
แต่ว่าไม่ถึงหรอกไม่ถึงถนนนี้หรอก
ไม่ถึงตัวที่ยังไม่ถึงนะ
เพราะว่าดูกะจากอ่านี่นี่นี่เนินเก่า
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เนินเก่า
เนินเก่ามันเคยท่วมถึงตรงเนี้ย
อ๋
เนี่ยเนี่ยสูงสุด
อ สูงสุด อืม
แต่ปีนี้ถือว่าระบายน้ำดีมาก
ว้าวใช่ใช่มีเพื่อนบ้านถามกันเยอะเลยอ่ะก้อยที่นาน้ำท่วมไหมโอ้ถามกันเยอะมากเลยในหมู่บ้านนะทุกคน แต่อย่างที่เห็นเลยค่ะดูผลงานนะ อ่าเรียกเรียกว่าอะไรนะเห็นเป็นที่ประจักษ์คือ
แต่เนี่ยก็ถือว่าน้ำเยอะนะ
ว่าดีไหม
นี่ก็ถือว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เรายังไม่มีบ้านก็ถือว่าน้ำเยอะแล้วนะน้ำเต็มอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆอ๋อใช่ใช่ อ่านี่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 
น้ำเต็มน้ำเต็มขอบอย่างเงี้ย
ใช่
ที่นาจริงๆอ่ะต้นข้าวสูงแล้วนะ
อ่า อ๋อใช่ใช่
อ่าต้นข้าวเนี่ยสูงแล้ว
ใช่ ว้าว
จริงๆคือน้ำนี่อ่ะน้ำเยอะ
น้ำเยอะ
แต่ถ้าน้ำท่วมก็จะขึ้นมาอีกประมาณห้าสิบเซนอ่ะ
อืม น้ำยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะข้าวยิ่งโตนะทุกคน
พอดีปีนี้เราบ้านมาตั้งก็เลย
ใช
ยัง่ไงก็รอดน้ำท่วม
อืม เรียวๆไปเลยนะคะทุกคนมาเที่ยวบ้านสวนแม่ก้อย มาทีไรก็สบายใจมาก
สวนเนี้ยตัดหญ้าให้สะอาดไว้
อะไรล่ะ อาจจะให้สะอาดมีมี
ไปดูเดี๋ยวไปดูมะม่วงลูกนี้
F F C
ทำไมมะม่วงมันออกออกมาฤดูนี้
ใช่
น่ากินมากเลยแม่
F F C หลายท่านถามทำไมทำไมเราต้องตัดหญ้าดีขนาดนี้คะ <laughs> ก็แซวนะใช้ยาฆ่าหญ้าไหมคะแม่ก้อยขา ไม่ใช้นะทุกคนนะ
ตัดเอา
ตัดดีกว่าตัดดีกว่า
เพราะเรามีบ้านอยู่นี่พ่อ พ่ออยู่นี่พ่อก็ดูแลได้
อืม ใช่ตัดดีกว่านะเพื่อนนะสบายใจเด็กเดินก็ไม่เป็นอันตราย
เห็นไหม ตรงนี้ เป็นสระอีกลูกนึง
โอ้ โหสวยมาก
ก็มีปลา
โอ
จริงๆอ่ะมันเป็น
้
จริงๆน้ำขึ้นเยอะนะเนี่ยแต่ก็เห็นไหม
โอ้
เราเอาดินขึ้นมาเยอะก็เลยไม่ท่วม
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
จริงๆมันเป็นสระเลขแปดอยู่ตรงนี้อีกนะ
นี่ก็ท่วมเหมือนกัน อ๋ออ๋อใช่ใช่ที่จริงเป็นเลขแปดนะแต่ตอนนี้น้ำขึ้นอ่ะ
ใช่ น้ำขึ้นแต่ก็ถือว่าเรา
ว้า ว
เอาดินขึ้นได้ดีมาก
อ่า
นี่สะพานไอสะพานแล้วก็ศาลาเรา
ค่ะ สบายแล้วค่ะสาราน้อย
พี่ไก่
พี่ไก่ครับ ฮัลโหล <laughs> พี่ไก่มาพี่ไก่มา เตรียมหนุ่มๆเขาเตรียมเคลียร์งานแล้วทุกคน พี่ไก่อยู่มอไหนแล้วนะมหกแล้วเตรียมเคลียร์งานแล้วจะไปเข้ามหาลัยแล้วทุกคน โอ้ ดูดูดูพ่อกุ้งเดินไปละ อืม
นี่ออกดอกเต็มเลย
โอ้
เตรียมแล้วมีผึ้งด้วย
โอ
แม่
้
มีผึ้งอยู่หน้าสวนด้วยนี่รังผึ้ง
โอ้ โอ้โหเหรอเหรอเหรอ
ใช่
โอ้
เรามีรังผึ้งแล้ว
โอ้
นี่เข้ามา อันนี้เขาจะตอนแต่
นี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้ โอ้ โอ้สวยจังเลย
เขาจะตอนแต่เกสรแล้วก็ผสมพันธุ์ให้ทำให้ออกผล
ใช่ใช่ ให้ติดผล
นี่คือ พุทรา
ภาษาอะไรคะ
พุทราอะไรนะ
อ่านมสดค่ะอ่านมสดนะเพราะว่าแม่ก้อยกินแต่นมสดทุกคน ถามว่าเอ่อมีเพื่อนๆหลายท่านคอมเมนต์ว่า อ่าปลูกอะไรดีก็ ปลูกทั้งสองอย่างดีทั้งสองอย่าง <laughs> หลักๆแล้วเราชอบอะไรเราก็ปลูกอันนั้นอ่ะ อ้าวสวยจังเลยทุกคน
ดูโหระพาแล้วสิแม่
โอ้โหใบใหญ่เลยเนาะตัวนั้นเหมือนใบเล็กๆเนาะ
โหระพา
อันนี้ใบใหญ่แล้วอ่ะทุกคน อ่า
แม่มาดูมะละกอเราอีก
โอ้ โอ้ทุกคน ทุกคน
นี่นี่นี่
โอ้ดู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  โอ้
มะละกอ
มะละกอใหญ่มาก โอ้ใหญ่จริงอ่ะทุกคนโอ้อ้อนป้อนเอ็นเป็น
ใหญ่แล้ว
โอ้
อันนั้นน่าจะเป็น แขกนวล
พ่อจำ พ่อจำพันพันได้ไหมอ่ะ
อันนี้ไว้สำหรับตำไหม
โอ้ยาวใช่
มันจะยาว อันนี้
แขกนวล
อ้วนหน่อย อ้วนหน่อย
โอ้นี่อ้วนตุ้มปุ๊ก
แต่ถ้าเอ่ออะไรนะที่ใบที่เขาเป็นธง
นี่น่าจะ เออเขาน่าจะเป็นตัวตัว
อะไร มะละกออะไรนะ
ตัวผู้นะมะละกอต้องเป็นกระเทยนะทุกคน
มะละกอ ฮอลแลนด์
นักปลูกมือใหม่มะละกอต้องเป็นกระเทยโอ้ใหญ่มากโอ้มะละกอที่สวนเรา
ฮอลแลนด์อยู่ตรงนู้น
โอ
เอาแม่มาดูมะม่วงมหาชนกออกนอกฤดู
้ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ตกใจนึกว่าทอง โอ้น่ากินมาก
น่ากินเลย โอ้หลุดแล้ว หลุดพอดีเลย
โอ้ สวยมากคุณพ่อโอ
นี่เลย้นี่ ขั้วเขาตรงนี้เลยแสดงว่าเขาสุกเต็มที่แล้วล่ะ
อ๋อ เดี๋ยว เขาสุกงอมเลยเละเละไหมอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จับหน่อย
นี่
โอ้ไม่เละนะ
หอม หอมนะเนี่ย
หอมหอม โอ้ไม่เละไม่เละ
มาแล้ว
<laughs> ไปไหนนะเอามะม่วงไปไหน โอ้ยไม่ค่อยลืมเอามีดน้อยมาทุกคนไม่งั้นจะปอกให้กินเลยนะเนี่ย อ๋อ
ยางเขาเยอะ
ใช่ ส่วนเมื่อกี้ระยางออกล้างหน่อยล้างหน่อย นี่ น้ำก็สะอาดเนาะพ่อเนาะ หอมไหมหอมไหมหอมหอมยังไงครับพ่อเดี๋ยวคุณแม่ดมหน่อย
น่ากินนะน่ากิน
หอมหน่อย อืมหอมอ่ะหอมเหมือน เหมือนเหมือนอะไรนะเดี๋ยว เหมือนคล้ายๆกะล่อนอ่ะหอมเหมือนกะล่อนนิดๆทุกคน โอ้หอมพ่อว่าไหมอ่ะเหมือนเหมือนหอมเหมือนกะล่อนนิดๆอ่ะ
นี่ไงท่านมองผ่านไปทางนี้
มะม่วงกะล่อนอ่ะ
นี่นะ
ไหนคะโอ
นาเราอะ
้
เห็นแม่น้ำเต็มเลย
สวยมากคุณพ่อ โอ้
นาที่ดำอะ
อาที่เราดำ
มาดูอ้อยมาดูอ้อย
อ่าอ้อยอะไรเนาะ ว้าวโอ้โห มานะคะ บ้านน้อยในสวนค่ะบ้านสวนค่ะทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่มากทุกคน
นี่กำลังแทงอีก
โอ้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 
ทีนี้เราจะเอาไป เราจะไป กินน้ำละคั้นน้ำ
อ้อยอะไรครับ
อ้อยแดงครับ
อ้อยแดงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอ้อยดำมาด้วยเราเรายังไม่ได้เอาอ้อยดำมาปลูก
โอ้โห เมื่อกี้แม่ถ่ายหรือยัง
ใช่น้องแม่ก้อยถ่ายแล้วค่ะ
อันนั้นสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีห้าศูนย์กำลังเป็นอีกเรื่อง
อ่าถ่ายแล้วค่ะคุณแม่คุณแม่จ๋าถ่ายแล้ว
นี่
โอ้สวยมากเลยค่ะคุณพ่อ โอ้ย คั้นได้หรือยังคะขนาดนี้คั้นได้หรือยัง
คั้นได้แล้ว
อือ
กินจนหวานเลย
อือ หีบหีบได้แล้ว
นะไปเดินไปเดินดูตรงนู้น
ตรงไหนตรงไหนเอาเอาเราก็ลงไปค่ะ
นู้นตรงนู้นตรงนู้น ขึ้นไปตรงนู้น
คุณไปตรง <laughs> อู้ อู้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 ว้าวมาเลยมาเลยพ่อกุ้ง ให้ขึ้นมาทางนี้แล้วอ่ะ <laughs> อู้บ้านเราสวยตลอด อู้ โอ้ข้าวเพียบข้าวเพียบ ว้าว อู้นี่อะไรกันคุณพ่อ โอ้
ห้าหกต้นแล้วที่ออกอ่ะ
โอ
ห้าหกห้น่อแล้ว อันนี้ใกล้จะใกล้จะแทงปลีแล้ว
โอ้โห โอ้เหรอคะ
ครับ เดี๋ยวต้องให้เขาออกปลีก่อนค่อย
อะกล้วย อ่า
ค่อยค่อยตัดต้นเล็กไปปลูก
อืม
อันนี้ก็คือ
โอ
กล้วยน้ำว้าเตี้ย
้ โอ้โหน้ำว้าเตี้ยเอาลงมาทางนี้ลงมาทางนี้ ปลูกผักก็ปลูกใกล้ๆครัวเลยค่ะเพื่อน โอ้
นี่จาก เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย
อืมใช่ใช่
ดูสิแทงหน่อตั้งห้าหกหน่อเนี่ย
โอ้
อันนี้กล้วยน้ำว้าเตี้ยเขาจะเท่านี้แหละ
ไหนคะ
นี่นี่นี่
โอ
เอาประมาณนี้
้ วาเตีย โอ้สวยมากโอ้
อันนี้กล้วยหอมทอง
โอ้นวาเตียโอ้ใช่ใช่เพราะว่านี่ขนาดเขาสูงแล้วเนาะเขาก็ยังแค่นี้เนาะ
ครับ
อ่า
อันนี้เตรียมออกปลีแล้ว
อันนี้อันนี้อะไร
โอ้กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง โอ้สวยอ่ะโอ้กล้วยหอมทองไม่ก้อยนี่อวบแล้วเนี่ยแข็งแรงนะเนี่ยอย่างเงี้ย อืม
แล้วรอบนี้เราเดินมาที่ตลาดตรงนี้แล้ว
โอ้
แม่ดูพริก
โอ้
แม่ดูพริก
โอ้ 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 โอ้โหทั้งดกทั้งแดง โอ้เม็ดสวยดกดกแน่นๆกันอย่างนี้เลยโอ้แน่นมากคุณพ่อ โอ้โห
อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าเตี้ย
โอ้โหต้นไหนก็แน่นต้นไหนก็แน่นโอ้โหโอ้โห
แม่นี่ก็กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะแม่นะ
โอ้นี่น้ำว้าเตี้ยไหนคะคุณพ่อ โอ้ น้ำว้าเตี้ย อืม เราปลูกกี่เดือนแล้วเนาะคุณพ่อปลูกกี่เดือนแล้วฮึ
แม่เราให้ดูเขาดูร่องน้ำที่เต็มนี่
อ่า
นี่แหละน้ำ
โอ้พ่อกุ้งบอกให้ดูร่องน้ำหน่อย
น้ำ
โอ้ โห วันนี้น้ำเยอะมากนะแต่แต่ไม่ไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าเราปรับเราปรับระดับใหม่ค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือ เข้ามาในเข้ามาในนาเข้ามาในที่
เป็นยังไงคะ อืม โอ้ อ่า <laughs> พี่กายแล้วมีมะม่วงแล้วทุกคนพี่กาย ว้าว โอ้ดกจริงดกจริง พริกแม่ก้อยนี่ ดกแน่ดกนอน ดกมาก
พ่อตัดหญ้า
สุดยอดดีมาก <laughs> ไหนคะ
เมื่อก่อนถ้าน้ำแห้งไม่สวยอย่างนี้นะ
อ๋อใช่ใช่โอ้มาล่องนี้ อืม
แต่ปูเยอะมากปู
โอ้ พี่ไก่พี่ไก่มีผู้สาวแอบส่องพี่ไก่ <laughs> แอบแอบแอบส่องลูก โอ้ ว้าว สวยมากน้ำเต็มมาก โอ้ โอ้โหโอ้โห สวยมากเลยค่ะ อ๋อ
เวลาพ่อตัดหญ้าปลาก็เขาก็จะมากินเศษหญ้าที่พ่อโยนลงไป
ตัดยังไงคะ อืม
ตอนที่พ่อตัดหญ้า
อืม
กินปุ๊บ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 เป็นธรรมชาติเลย
ว้าว จริงๆแล้วปลาก็ไม่ได้เลี้ยงยากนะพ่อเนาะ
อันนี้เป็นเป็นปลาธรรมชาติทั้งนั้น
ให้ ใช่เรา เพื่อนๆมีสวนเนาะเราตัดกล้วยให้ก็ได้เนาะถ้ากล้วยเยอะเนาะ ตัดกล้วยตัดหญ้าตัดผักบุ้งเนาะดูหอมหอมหลายปะกงหอมหลาย ตัดได้หมดเลยอ่ะ อ่าโอ้ โอ้ดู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  สวยสบายใจ
ส่วนอันนี้นาหวานครับ
ไหนคะโอ
ด้านหลังนี่นาคือ้นาหวานนะ
หน้าหวานเห็นไหมเห็นไหม หน้าหวาน โอ
แต่ที่พ่อที่พ่อดำตรงเนี้ยดำอะ
้
ลองดำดูอะสวย
ใช่ สวยมากใช่
เป็นกอสวยจะเป็นกอใหญ่เลย
ใช่
ข้าวก็จะได้แตกรวงเยอะ
อืม
ที่สำคัญหญ้าไม่มี
ใช
ถ้านาหวานห่ญ้าจะมี
อ๋ออ๋ออ๋อให้เพื่อนให้เพื่อนเทียบดูดูสิเห็นไหมเนาะแน่นตับใช่ น่ะเขาจะแน่นอย่างนั้นเลย
มันผสมผสมกันกับข้าวอ่ะ
อืม
หญ้าแต่ว่าถ้านาดำก็จะเห็นมีแต่กอข้าว
ค่ะ อ๋อ ว้าว อืม สวยสบายใจสบายตา โอ้ตรงนี้เรามีดอกสวรสต้นสวรสค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดอก เพียบเลยอ่ะโอ้โห ดอกสวรสก็มีตอนบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คุณ โอ้อากาศก็ดีดี นี่บ่ายมากๆเลยประมาณบ่ายอะไรล่ะคะคุณพ่อ
บ่ายสอง
บ่ายสองนะดูอากาศตอนบ่ายสองซะก่อนที่นี่ที่ไหนคะที่นี่ชัยภูมิค่ะทุกคน <laughs> บ้านสวนบ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะ
อากาศกำลังดีแม่
เนาะ
อากาศกำลังดี
เข้าเข้าหนาวหรือยังเข้าหนาวหรือยัง
ใกล้จะเริ่มต้นหน้าหนาวแล้ว
ใกล้จะเริ่มต้นหน้าหนาวแล้วทุกคน
ใกล้จะปลายฤดูฝนแล้ว
ใช่โอ้ แม่ก้อยยืนก็สบายใจมากทุกคน ดีมากเลยอ่ะโอ้ ว้าว สบายใจ นะหมูมีหอยมีหอยอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
หมูมีเยอะ
มี <laughs>
ปูมีทั้ง ปูปูนาก็เยอะนะแม่
หอย ปูนาหอยเชอรี่สีทองหอยเชอรี่ธรรมดาโอ้เรามีเรามีเยอะนะ
ปูนาธรรมชาติก็เยอะ
ปูนาธรรมชาติ เอ๊ะศาลาเรานี่ก็สวยจริงๆทุกคน อืม อ๋อ จากไม่มีอะไรเนาะคุณพ่อเนาะตอนนั้นเนาะ
ไม่มีเลย
จากไม่มีเลยนะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ห้าหกเดือนเองเนี่ย
ห้าหกเดือนเอง
ห้าหกเดือนเนี่ยที่สำคัญเนี่ยปลูกด้วยกับมือเนี่ยมันมีความสุขเนี่ย
ห้าหกเดือน ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ปลูกด้วยกับมือมีความสุข
อืม จริง ว้าว โอ้ ดูดูดูสกอนสวนแม่ก้อย ว้าว สวยตรงนี้ก็มีเมาบรี่มีมะขามเทศด้วย ว้าย สบายใจ มะพร้าวนี่ก็โตมากเลยเนาะคุณพ่อเนาะ มะพร้าวโตมากโตมาก อืม ว้าวโอ้น้ำ นี่ถ้าเราไม่ถมดินก็ถือว่าล้นไปแล้วเนาะ
ใช่ ก็คือล้นสระมันจะแฉะเราเดินเข้ามาก็จะแฉะที่ขอบสระเพราะว่า
อ่า ใช่ ใช่
เขาบอกว่าดินมันจะอึนอ่ะอึนน้
อ๋อดินอื่นคืออะไรคุณพ่อ
ำมันซับน้ำจน
มันซับน้ำไป
ใช่
มันก็เดินแล้วเจ้าก็จะเละๆแฉะๆเจ้าก็จะไม่อยากเดิน
แต่ปีนี้เรา ปีนี้เราปรับใหม่ก็เลยเดินได้เลยแม้กระทั่งหน้าฝน
อืมแห้งใช่ใช่ แห้งอ่ะดูดูดูเพื่อนๆดูสภาพดินเลย โอ้ เอ้ยก้อยชอบจังเลย โอ้มีความสุขอ่ะ ว้าว ตาราก็ดีดีอืม ว้าวเฮ้ยของโปรดแม่ก้อยกินดีกว่า อืม ยอดมะกอก อร่อยมาก มาที่เราก็กินตลอด เพื่อนๆกินเป็นไหมคอมเมนต์นะคะ ใครชอบกินยอดมะกอก อืม มะกอกนี่เป็นต้นใหญ่มากนะคุณพ่อ อืม
ใช่ ถ้าอยู่ในบ้านอยู่ในกระถางก็เท่าแค่ฟุตเดียว
อืมใช่ค่ะอืม
แต่เราจะปรับแต่งก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
ปรับแต่งกิ่งอะไรแป๊บเดียว
โอ้ไม่คิดว่ามะกอกเราจะใหญ่อย่างนี้นะเนี่ย อืม อืม อืมอร่อย อร่อยไปรีวิวไปกินไปเรา ผู้บ่าวเดินมาทางนู้นแล้วผู้บ่าว <laughs> อืม อืม อู้ดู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 ฝรั่งกิมจูแม่ก้อย นี่ปลูกจากต้นเล็กๆนี่น่าปลูกมากฝรั่งกิมจูโอ้ โหดกอ่ะทุกคน โน้มได้เนี่ยโน้มก็ยิ่งดกทุกคน โอ้ <laughs> ว้าว อืม โอ้ มีสวนก็เดินชมสวนอย่างนี้นะคะทุกคน นี่มาอวดผลิตภัณฑ์นี่ พุทรานมสด พุทรานมสดแม่ก้อย <laughs> โอ้น้องต้นโตต้นใหญ่แล้วก็
บอกแล้วว่ามีบ้างเรามีบ้าง
ดอกนี้ก็เพียบอย่างนี้เลยทุกคน โอ้ ว้าวมะละกอ โอ้ดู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  ดูดูนี่ก็อยู่นี่มะละกออยู่นี่ <laughs> มะละกออยู่ไหนแม่ก้อยมะละกออยู่นี่ โอ้ดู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 เทียบกับหน้าแม่ก้อยซะก่อนโอ้ แม่ก้อยขอขอบพระคุณ เพื่อนๆทุกคนมากนะที่รับชมนะคะคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะพาชมนะคะ บ้านน้อยในสวนนะคะ กับผลผลิตน้อยที่เราปลูกกันไปนะคะทุกคน bye bye ไปก่อนนะดูทุกคนสวยไหม ดกๆทั้งนั้นนี่หนูต้นนี้ฮอลแลนด์ <laughs> มหาชนก มะละกอ <laughs> ดกมากเลยนี่อู้ อู้